ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยค่ะก็ได้ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกลค่ะ นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมรับฟังการประชุมขับเคลื่อนและรับฟังนโยบายของรัฐบาลและภารกิจที่สำคัญของกระทรวงมหาดไทยผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกลโดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมจากห้องประชุมราชสีห์ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งที่ประชุมได้เน้นย้ำถึงสถานการณ์อุทกภัยนะครับ โดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน การดูแลเรื่องเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ที่ระหว่างอยู่ในการประสบภัยให้รวดเร็วและก็ทั่วถึงครับ พร้อมเร่งระบายน้ำขัง การซ่อมแซมสิ่งที่เสียหายหลังจากน้ำลด โดยให้ทุกจังหวัดเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยทุกรูปแบบ เตือนภัยล่วงหน้านะครับ เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ ซึ่งจังหวัดต้องมีการวางแผนด้านการแพทย์ ด้านการพัฒนาระบบองค์กร ด้วยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้พัฒนาแพลตฟอร์มนะครับ ในระบบข่าวเพื่อความสะดวกแก่ประชาชนครับ รวมถึงให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของการปราบปรามปัญหายาเสพติดด้วย โดยฝากให้ทุกจังหวัดนะครับ เร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงกำนันและผู้ใหญ่บ้านและชุมชนต่างๆ ให้มีการดูแลป้องกันไม่ให้มีผู้เสพรายใหม่เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ